ดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ ออกพรรษาลาพระเจ้ามากินปลาเผานำกันค่ะพี่น้องค่ะ ออกพรรษาลาพระเจ้ามากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้มีปลาเผากับส้มตำค่ะพี่น้อง ผักหลายอย่าง ผักหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ใส่มือนี่ล่ะ แล้วผักกระแยง ผักกระแยง ผักยี่หร่า มีใบ เอิ้นใบอิหยังล่ะฮึนี่ ใบที่กินกับเมี่ยงนั่นนะ อืมก็ซื้อๆบ่ออกเนาะ อันนี้ใบยี่หร่านี่ มะเขือ อืม มันคือซื้อใบนี่บ่ออก ใบชะพูอืม มีใบชะพู ขมิ้นขาว ผักกระแยงผักยี่หร่า บักเขือ ผักกาดขาว ออกพรรษาแล้ว กินปลาได้แล้ว เป็นนำใจเฮาติเนาะ ใจมันว่ากินปลาได้แล้วช่วงที่ว่า ช่วงที่ว่าเข้าพรรษามันบ่อยากกินเนื้อสัตว์ อาจสิเป็นนำใจเฮาก็บ่จักดอกเนาะ ใจเฮามันบ่อยากกินติ ออกพรรษาใจเฮามันอยากกิน มันกินได้ คันใจมันกินบ่ได้มันก็อ้วกแตกอ้วกแตน ปานเป็นคนละคน ออกพรรษาแล้ว ออกพรรษาแล้วกินได้ เป็นอีกร่างหนึ่ง ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งหน่วยใดจั่งสิแซ่บฝรั่งหน่วยนี้เบิ่งดูแซ่บบ่ แซ่บอยู่ ฝรั่งแซ่บอยู่ อืม ปลาก็กิน หมดไปครึ่งตัว กินไม่หมดหรอกปลา ตัวใหญ่มาก ปลาเผา อืม ท้องฟ้าสีสวยจัง